หญิงสาวธรรมดาผู้ส่งข้าวกล่องผิดให้ขอทานข้างถนน แต่เธอไม่รู้เลยว่า ชายคนนั้นคือเทพสงครามผู้ถูกผนึกมานับพันปี เมื่อคำขอโทษธรรมดา กลายเป็นกุญแจเปิดประตูสู่สงครามเหนือโลก และความลับที่เธอเองก็ไม่รู้ว่า เธอคือใครกันแน่ในอดีตอันดำมืดนั้น เขากลับมาเพื่อทวงคืนบางสิ่ง และเธอต้องตัดสินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เดิมพันไม่ใช่แค่ชีวิตเธอ แต่คือชะตาทั้งจักรวาล ประธานสาวคนสวยในชุดสูทหรูสีขาว เดินออกจากตึกสูงระฟ้าใจกลางกรุงเทพ มือหนึ่งถือข้าวกล่องญี่ปุ่นราคาแพง อีกมือถือโทรศัพท์คุยงานไม่หยุด เสียงรถยนต์แล่นผ่านไปมา อากาศร้อนจัดจนเหงื่อผุดบนหน้าผาก กลิ่นไอเสียปะปนกับกลิ่นดอกลีลาวดีจากข้างทาง หัวใจเธอเต้นถี่เพราะมีประชุมใหญ่ในอีกสิบนาที แต่แล้วเธอก็หยุด เมื่อเห็นชายขอทานนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งผมเผ้ายุ่งเหยิง ข้างกายมีสุนัขจรจัดนอนซบ สายตาของชายคนนั้นจ้องมาที่เธอ ไม่ใช่สายตาขอความช่วยเหลือ แต่เป็นสายตาที่นิ่งเยือกเย็นและจับจ้องลึกถึงจิตใจ เธอเม้มปากแน่น ตัดสินใจเดินเข้าไปหาช้า หาฮะ วางข้าวกล่องราคาแพงลงตรงหน้าเขา เขาเงยหน้าขึ้นช้า หาฮะ รับข้าวกล่องโดยไม่พูดอะไร แววตาเขายังคงนิ่งและลึกลับ เหมือนซ่อนบางอย่างไว้ใต้รอยยิ้มจาง ฮ่าฮะ เธอหันหลังจะเดินกลับ แต่ขาของเธอแข็งค้าง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง เธอเลือกแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับกระซิบในหู เธอหันขวับกลับมา ชายขอทานไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงแสงสีทองเรืองรองลอยอยู่กลางอากาศ กลิ่นดอกไม้ป่ากระจายไปรอบบริเวณ ผู้คนเดินผ่านไปมาแต่ไม่มีใครสังเกต จู่ๆลมแรงก็พัดกระหน่ำ เส้นผมของเธอกระเซิงดวงตาพร่ามัว และในลมหมุนกลางถนน ปรากฏร่างชายคนหนึ่งในชุดเกราะสีดำสนิท เขามีดวงตาสีแดงเหมือนเปลวเพลิง ใบหน้าคมคายเย็นชาราวรูปปั้นเทพเจ้า มือขวาถือดาบยักษ์ย้ายที่ดูเก่าแก่และเต็มไปด้วยรอยร้าว ทุกย่างก้าวที่เขาเดินพื้นดินสั่นสะเทือนเบา ฮ่าฮะ ข้าเฝ้ารอเจ้ามานานเหลือเกิน เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นรัวกล้ามเนื้อเกร็งเครียด ริมฝีปากสั่นแต่ไม่สามารถเปล่งเสียงใดออกมาได้ ของกำนัลที่เจ้ามอบให้ข้า คือสิ่งที่ปลดปล่อยข้าจากพันธนาการ เขายกดาบขึ้นช้า ฮ่าฮะ สายลมรอบตัวหยุดนิ่ง เสียงเมืองใหญ่หายไปหมดเหลือเพียงความเงียบ เธอยืนตัวแข็งท่ามกลางความว่างเปล่า รู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่โอบล้อม แววตาเขาเปลี่ยนไป จากนิ่งเฉยกลายเป็นโหมกระหน่ำ จากอ่อนโยนกลายเป็นดุร้าย เจ้าไม่รู้เลยสินะ น้ำเสียงเขาแฝงความเจ็บปวดและเดือดดาล ว่าเจ้าคือผู้สืบทอดเลือดแห่งสวรรค์ เธอกระพริบตาที พยายามประมวลความจริงที่ถาโถมใส่ เสียงเต้นของหัวใจดังจนแทบกลบเสียงรอบข้าง มือของเขาเอื้อมมาหาเธอ แต่เบาๆที่หน้าผาก ภาพนับพันถาโถมเข้ามาในหัว ภาพสงครามบนท้องฟ้า ภาพเทพองค์หนึ่งล้มลงพร้อมเสียงกรีดร้องของโลกทั้งใบ และในภาพนั้น มีเธอยืนอยู่กลางกองเลือด ในมือมีดาบเล่มเดียวกับเขา สายตาเธอในภาพนั้นเย็นชาและน่าสะพรึงกลัวเกินบรรยาย เธอผงะถอยหลัง หัวใจแทบหยุดเต้น ภาพในหัวเหมือนจริงจนแทบสัมผัสได้ กลิ่นเลือดยังติดอยู่ในจมูก ร่างกายเธอสั่นระริก มือไม้เย็นเฉียบ ขาอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว ชายตรงหน้าเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว ดวงตาเขาไม่ละจากเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว เจ้าคือผู้ทำลายข้าในอดีต และเจ้าคือผู้ปลุกข้าขึ้นมาอีกครั้งในชาตินี้ เสียงของเขาเต็มไปด้วยชะตากรรมที่ไม่มีวันหลีกหนี เธอส่ายหน้าช้า ฮ่าฮะ ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ไม่จริง ฉันแค่ส่งข้าวกล่องให้คนแปลกหน้า ฉันไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮะ เสียงหัวเราะนั้นดังก้องในใจเธอ ราวกับมาจากสถานที่ที่อยู่เหนือกาลเวลา ในโลกของเทพเจ้าไม่มีคำว่าบังเอิญ รอยร้าวใต้พื้นถนนเริ่มปรากฏ แสงสีฟ้าสว่างจ้าแทรกออกมาจากรอยแตก ผู้คนรอบข้างยังคงเดินผ่าน ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้สึก เลือดของเจ้าจะตื่นขึ้นในคืนนี้ และเมื่อถึงเวลานั้นทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เขายื่นดาบในมือมาตรงหน้าเธอ ดาบนั้นสั่นเล็กน้อยราวกับมีชีวิต ประกายแสงสีดำและทองแผ่ซ่านรอบตัวมัน เธอไม่ยื่นมือออกไปรับ แต่ดาบกลับลอยเข้ามาไกล สัมผัสกับปลายนิ้วของเธอ ชั่วขณะนั้น แรงสั่นสะเทือนรุนแรงพุ่งเข้าใส่ร่างเธอ ภาพแวบขึ้นอีกครั้งในหัว คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เธอเห็นตนเอง นั่งบนบัลลังก์กลางหุบเขาไฟ เบื้องหน้าเธอคือกองทัพปีศาจ เบื้องหลังคือกองทัพเทพ เสียงตะโกนดังสนั่น แต่เธอยังคงนิ่งเงียบและเด็ดขาด ในมือเธอดาบเล่มเดียวกันเรืองแสง แต่ครั้งนี้มันตอบสนองเธอเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และในภาพสุดท้ายก่อนจะตื่น เธอเงยหน้ามองฟ้า ตะโกนคำพูดบางอย่างที่ก้องสะท้อนไปทั้งจักรวาล แต่เสียงนั้นขาดหาย เพราะเธอฟื้นขึ้นกลางถนนอีกครั้ง ลมหายใจหอบถี่ ข้าวกล่องในมือนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ชายขอทานหายไป เหลือเพียงกลีบดอกไม้สีดำปลิวว่อนกลางอากาศ และเสียงสะท้อนในใจของเธอ เจ้าคือผู้ถูกเลือก เธอยืนนิ่งกลางถนน เสียงรถยังคงแล่นผ่าน เสียงผู้คนยังคงคุยกันตามปกติ แต่โลกของเธอเปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิง เธอก้มมองมือของตัวเอง ยังรู้สึกถึงแรงสั่นจากดาบเมื่อครู่ แม้ไม่มีอะไรอยู่ในมือ แต่ปลายนิ้วยังคงชา หัวใจยังเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกจากอก ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฝัน แต่คือความจริงที่ลึกกว่าโลกที่เธอรู้จัก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเงามืดหลังเสาไฟ เจ้ารู้สึกแล้วใช่ไหม เธอหันขวับ ชายคนใหม่ในชุดคลุมสีเทายืนอยู่ ใบหน้าเขาซ่อนใต้ฮูด แต่แววตาที่โผล่ออกมานั้นคมกริบราวใบมีด เขาไม่ได้โกหก สายเลือดของเจ้ากำลังตื่น เธอถอยหลัง แต่โลกทั้งใบดูเหมือนจะแคบลง ราวกับมีแรงบางอย่างดึงรั้งเธอไว้ เจ้าไม่สามารถหลบหนีโชคชะตา ชายในชุดคลุมก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นควันไฟบางเบาลอยมากับลม พร้อมกับเสียงเหมือนกระซิบจากหลายพันเสียงซ้อนกัน เขาคือเทพสงคราม แต่เจ้าคือดวงตาที่เคยตัดสินเขา คำพูดนั้นราวกับสายฟ้าฟาดใส่จิตใจเธอ เธอเริ่มหายใจไม่ออก ภาพในหัวปะติดปะต่อกันรวดเร็วเกินควบคุม เธอเห็นเธอเอง ในร่างที่สวมชุดเกราะสีขาว ยืนอยู่ท่ามกลางมหาสงครามบนสวงสวรรค์ ข้างกายเธอ เทพสงครามยืนพร้อมดาบในมือ แต่เธอกลับหันหลังให้เขา และกล่าวคำตัดสินสุดท้าย จงถูกลบไปจากทุกความทรงจำแห่งจักรวาล แสงสีทองระเบิดออกจากฝ่ามือเธอ ร่างของเขาถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงกรีดร้องสุดท้ายที่สะท้อนมาจนถึงวันนี้ เธอกรีดร้องออกมาสุดเสียง ล้มลงคุกเข่ากลางถนน ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน ชายในชุดคลุมไม่แสดงความสงสาร เพียงยืนมองเธอเงียบ ฮ่าฮะ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น พวกเขาทุกคนกำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮะ ริมฝีปากสั่น แต่แววตาเปลี่ยนไป มีบางอย่างกำลังแฝงเข้ามาในตัวเธอ ไม่ใช่เพียงความทรงจำ แต่คือพลังบางอย่างที่หลับไหลมานานแสนนาน เสียงในหัวเธอดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของเขา เทพสงครามผู้ไร้เทียมทาน ข้ากลับมาแล้ว แสงวูบหนึ่งพุ่งผ่านกลางอากาศ ต้นไม้ข้างถนนลู่ตามแรงพลัง ท้องฟ้าสีครามเริ่มเปลี่ยนเป็นเทาเข้ม กลุ่มเมฆหมุนวนเหนือศีรษะราวกับจักรวาลตอบสนอง เธอลุกขึ้นช้า ฮ่าฮะ มือกำแน่น ความกลัวเริ่มถูกกลืนด้วยบางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่านั้น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ชายในชุดคลุมยังคงเฝ้ามอง แต่ไม่ใช่เพียงเขาอีกต่อไป จากเงามืดหลังเสาไฟ จากรอยแยกในกำแพง จากเงาของผู้คนที่เดินผ่าน ร่างลึกลับในชุดแปลกตาค่อยๆ ปรากฏ บางคนมีปีก บางคนมีดวงตาหลายคู่ บางคนไม่แม้แต่มีใบหน้า พวกเขาทั้งหมดจ้องมองเธอ อย่างพร้อมเพรียงกัน ผู้ตัดสินได้ฟื้นคืน เสียงหนึ่งพูดด้วยภาษาโบราณ แต่เธอกลับเข้าใจชัดเจนทุกถ้อยคำ หัวใจเธอเต้นแรงจนน่ากลัว สมองเต็มไปด้วยภาพนับล้าน เหมือนมวลพลังที่เคยถูกรัดแน่นมานาน กำลังจะระเบิดออกมา ชายในชุดคลุมก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว หยุดอยู่ตรงหน้าเธอพอดี เขาเอื้อมมือช้า ฮ่าฮะ ล้วงบางสิ่งออกมาจากภายใต้ผ้าคลุม มันคือแผ่นตราสัญลักษณ์โบราณ มีลวดลายรูปดวงตาซ้อนกันหกชั้น ตรงกลางคือหยดเลือดสีทองที่ยังคงไหลอยู่ เขายื่นตรานั้นให้เธอ แต่ไม่บังคับ เพียงพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ถ้าเจ้ารับสิ่งนี้ โลกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอจ้องมองตรานั้น มือเริ่มสั่น ในใจเกิดการต่อสู้ระหว่างหญิงสาวธรรมดากับสิ่งที่กำลังตื่นขึ้นภายใน ดวงตาเธอเปลี่ยนสีเล็กน้อย ประกายทองแทรกเข้ามาท่ามกลางสีดำ เสียงในหัวดังชัดยิ่งขึ้น เสียงของเขา เทพสงครามที่เธอเคยตัดสินให้หายไปตลอดกาล จงรับมันเถิด เพราะนี่คือสงครามที่เราเริ่มไว้ด้วยกัน เธอกำมือตัวเองแน่น ลมหายใจหนักขึ้น ทุกเสียงรอบข้างเงียบงัน เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังราวกลองศึก แผ่นตรายังลอยอยู่ตรงหน้า กลิ่นโลหะจางๆจากหยดเลือดสีทองลอยเข้าจมูก มันไม่ใช่เลือดธรรมดา แต่มีกลิ่นของสายฟ้าพายุและสงคราม เธอเอื้อมมือช้า ฮ่าฮะ นิ้วปลายหนึ่งแตะลงบนขอบตรา แสงสีทองพุ่งพล่านออกมาราวเปลวเพลิง ร่างเธอถูกยกขึ้นกลางอากาศโดยไม่ทันตั้งตัว พลังงานมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่ร่าง กระดูกของเธอสั่นสะเทือน เส้นเลือดเรืองแสงผ่านผิวหนัง ดวงตาเบิกกว้างด้วยแรงกระแทกจากพลังอดีต ภาพหลากหลายในหัวเริ่มเรียงตัว ประตูสวรรค์ถูกเปิดออก เสียงคำรามของอสูรกึกก้องทั่วจักรวาล และเธอยืนอยู่ตรงกลางของสมรภูมิทั้งหมดนั้น เสียงกรีดร้องของเทพองค์อื่น คำวิงวอนจากมนุษย์ คำสาปของเหล่าปีศาจ ทุกสิ่งรวมกันกลายเป็นเสียงเดียว กลับมาผู้พิพากษาแห่งแสง แสงสีทองระเบิดออกจากกลางอกเธอ พื้นดินสั่นสะเทือน ตึกสูงรอบตัวเกิดรอยร้าวบางๆ โดยไม่มีใครรู้สึก ชายในชุดคลุมผงะถอย ร่างเธอลอยลงสู่พื้นอีกครั้ง นิ่งและสงบ แต่แววตาไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาอีกต่อไป เธอเปิดปากพูดครั้งแรก เสียงนั้นต่ำลง นุ่มลึกและหนักแน่น พวกเขาคิดว่าเราถูกลืม แต่ความทรงจำไม่เคยหายไป เธอกำแผ่นตราแน่น สายลมรอบตัวเปลี่ยนทิศ เหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนตามเจตจำนงของเธอ จากเงามืดเบื้องหลัง เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ชัดเจน ยินดีต้อนรับกลับผู้ปลุกสงคราม ดวงตาเธอส่องประกายวาบ แสงสีทองพุ่งจากม่านตาออกไปเป็นลำแสง สะท้อนกับกระจกตึกสูงรอบข้าง ราวกับโลกทั้งใบกำลังจดจำชื่อเธออีกครั้ง ฝ่ามือที่เคยอ่อนบาง ตอนนี้เต็มไปด้วยพลังที่จับต้องได้ เส้นเลือดใต้ผิวหนังเรืองแสงจาง ฮ่าฮะ หัวใจเต้นช้ามั่นคงแต่ทรงพลัง ร่างในชุดคลุมคุกเข่าลง ไม่พูดอะไรอีก เหมือนรู้ว่าเวลาของคำอธิบายได้หมดลงแล้ว เสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นใต้พื้นถนน ราวกับบางสิ่งเริ่มตื่นตามเธอ แผ่นดินใต้เท้าเธอเริ่มเปิดรอยแยก ลำแสงสีแดงโลหิตพุ่งขึ้นจากใต้ดิน มันเริ่มขึ้นแล้ว ชายในชุดคลุมพึมพำ เงยหน้ามองเธอด้วยสายตาแฝงความกลัว เธอไม่พูดอะไร เพียงจ้องมองรอยแยกนั้น ที่กลางรอยแยกมีดวงตาขนาดมหึมาลืมขึ้นช้า ฮ่าฮะ ดวงตานั้นไม่มีรูม่านตา ไม่มีสีขาว มีเพียงความมืดและสัญลักษณ์รูนโบราณที่หมุนวน เธอก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าวดวงตานั้นหรี่ลง สองก้าวพื้นดินรอบข้างแตกระแหง สามก้าวเงาทั้งหลายที่เคยหลบซ่อนโผล่ขึ้นพร้อมกัน ปีศาจรูปร่างประหลาด เทพในรูปแบบที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจ สิ่งมีชีวิตจากห้วงอวกาศ ทุกสิ่งจับจ้องมาที่เธอด้วยสายตาเดียวกัน เธอกลับมาแล้ว ตาชั่งแห่งจักรวาลถูกตั้งขึ้นใหม่ เธอยกมือขึ้น เรียกดาบที่ไม่มีอยู่ในโลกนี้นานนับพันปี ดาบที่ครั้งหนึ่งเคยผนึกเทพสงคราม และเคยตัดทอนเงาแห่งความว่างเปล่าให้สลาย ใบดาบปรากฏจากอากาศว่างเปล่า โลหะสีเทาดำเปล่งแสงนุ่มนวล ลวดลายคล้ายเส้นเลือดวิ่งวนบนคมดาบ เมื่อมือเธอจับลง เสียงหวีดร้องของมิติแทรกเข้าหูทุกผู้คน ดาบตอบสนองเธอทันที ราวกับรอวันกลับมาอยู่เช่นกัน เธอหันกลับมามองชายในชุดคลุม พูดด้วยเสียงที่สงบเย็น มันยังไม่จบ สิ่งที่เราเคยเริ่มไว้ เขาพยักหน้า แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลลึกซึ้ง หากเจ้ากลับมา เขาก็จะไม่อยู่เฉยอีกต่อไป เธอหรี่ตา ดวงตาสีทองส่องประกายราวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ข้าอยากให้เขาตื่น เพราะข้าจะตัดสินเขาใหม่อีกครั้ง เสียงลมกระโชกแรงขึ้น เสื้อผ้าบนร่างเธอพลิ้วสะบัด เหมือนทั้งฟ้าดินกำลังเฝ้ารอคำตัดสิน แสงสีทองจากดาบพาดผ่านท้องฟ้า เกิดรอยแยกเล็กๆบนม่านฟ้าสีมน จากรอยแยกนั้นมีเพียงความว่างเปล่า แต่ในความว่างนั้นมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เขาตื่นอยู่แล้ว ชายในชุดคลุมกล่าวเบา ฮ่าฮะ เขาเฝ้าดูเจ้ามานาน แม้ในยามไร้ตัวตน เธอไม่ตอบ แค่ยกดาบขึ้นระดับอก ใบหน้าสงบนิ่ง แต่สายตาเต็มไปด้วยประกายดุจเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ แล้วเสียงก็มา เสียงหนึ่งจากอีกฝั่งของความเป็นจริง มันไม่ดังมาก แต่มันสะเทือนทุกจิตวิญญาณที่ได้ยิน เจ้าจะตัดสินข้าอีกครั้งหรือ น้ำเสียงนั้นลึก หนาแน่นไปด้วยพลัง และเจือด้วยความเจ็บปวดลึกเร้นที่ไม่เคยถูกรักษา เธอหันหน้าขึ้น จ้องมองรอยแยกบนท้องฟ้า แสงสีดำและแดงเริ่มไหลออกจากมัน ราวกับเลือดของจักรวาลเอง ข้าไม่ใช่คนเดิม เธอเอ่ยช้า ฮ่าฮะ ทุกคำหนักแน่นจนพื้นสั่นสะเทือนเล็กน้อย และข้ารู้ว่าเจ้าเองก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากอีกด้านของรอยแยก ไม่ใช่เย้ยหยัน แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันเจ็บปวด เราเคยอยู่เคียงกันก่อนคำพิพากษา เจ้าจำได้หรือไม่ สิ่งที่เจ้าบอกข้าก่อนแทงดาบสุดท้าย เธอนิ่งไป ริมฝีปากสั่นน้อย ฮ่าฮะ ภาพหนึ่งแวบเข้ามาในหัวเธอ กลางสนามรบในอดีต เขาคุกเข่าต่อหน้าเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยเลือดและรอยยิ้มเศร้า เธอกุมดาบไว้แน่น มือสั่น แต่น้ำตาไหลลงมาจากแก้ม เธอกระซิบกับเขาเบา ฮ่าฮะ ข้าเสียใจแต่ข้าต้องทำ จากนั้น ดาบก็แทงลง ตัดทั้งพลังของเขา และหัวใจของเธอเอง กลับมาสู่ปัจจุบัน เธอพึมพำกับตัวเอง เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน ข้ายังเสียใจจนถึงวันนี้ เสียงเงียบลง แม้แต่ลมก็หยุดพัด จากรอยแยก ร่างหนึ่งเริ่มปรากฏ แสงและเงาหลอมรวมเป็นรูปร่างของชายผู้หนึ่ง ผมยาวสีเทาเงินไหลถึงหลัง ดวงตาสีดำสนิทดังรัตติกาล และรอยแผลเป็นกลางอกซึ่งยังคงเรืองแสง เขาคือ เทพสงคราม ผู้ถูกลืม ผู้ถูกพิพากษา และตอนนี้ ผู้ที่กลับมาเพื่อเผชิญหน้าเธออีกครั้ง ร่างของเขายืนอยู่กลางรอยแยกแห่งฟ้า สายตาจับจ้องเธอไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความล้าลึกซึ้งและซื่อสัตย์ ดาบในมือเธอเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะหัวใจที่ยังคงจำทุกสิ่งได้ชัดเจน เขาก้าวลงจากรอยแยก ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นโลกอย่างแผ่วเบา แม้ไม่ได้พูดอะไร แต่ทุกย่างก้าวของเขา คือคำถามว่าเธอจะทำเช่นเดิมหรือไม่ เธอไม่ขยับ แต่ดวงตาเริ่มเปียก ความทรงจำของสงครามและคำพิพากษา มันหนักเกินไปสำหรับหัวใจของมนุษย์คนหนึ่ง เธอเงยหน้ามองฟ้า เมฆมืดเริ่มจางลง แสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มแทรกผ่านรอยแยกแห่งสงคราม เธอปล่อยดาบจากมือ มันร่วงลงกระแทกพื้น แต่ไม่มีเสียงใดดังขึ้น ราวกับโลกทั้งใบยอมรับการตัดสินใหม่ของเธอ พอแล้ว เธอกล่าวเบา ฮ่าฮะ ไม่มีใครควรต้องถูกตัดสินเพียงเพราะอดีต เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ สายตาเขาอ่อนลง แสงแห่งความโศกเศร้าในดวงตานั้นยังไม่จางหาย แต่ก็มีแววบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน การให้อภัย เขายื่นมือมา ไม่ใช่เพื่อขอ แต่เพื่อให้เธอตัดสินใจ เธอยื่นมือไปเช่นกัน นิ้วแตะกันเบา ฮ่าฮะ แล้วทั้งสองก็ถูกโอบล้อมด้วยแสงอ่อนสีทอง พลังอันเกรี้ยวกราดของเทพสงคราม ล้อมร่วมกับเจตจำนงของผู้พิพากษา กลายเป็นแสงเดียว แสงที่ไม่ใช่เพื่อสู้ แต่เพื่อปกป้อง แผ่นดินเริ่มปิดรอยแยก เสียงกระซิบแห่งสงครามเงียบลง ทุกเงาทุกสายตาทุกอสูรและเทพ ค่อยๆละลายหายไปในอากาศ เมื่อแสงจางลง พวกเขาทั้งสองยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ไม่ใช่ในฐานะศัตรู ไม่ใช่ในฐานะอดีตผู้พิพากษาและผู้ต้องโทษ แต่ในฐานะมนุษย์สองคน ที่เคยผิดพลาด และเลือกจะเริ่มต้นใหม่ เสียงหนึ่งดังจากฟ้า นุ่มนวลราวลมหายใจของจักรวาล บางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การทำลาย แต่คือการให้อภัย ท้องฟ้ากลับสว่างอีกครั้ง โลกยังหมุนต่อไป แต่ดวงตาทั้งคู่ ได้พบแสงใหม่ในกันและกันแล้ว ตลอดกาล